จีนก็มีมังกร ไทยก็มีพญานาค ฝรั่งก็มีดราก้อน เอ๊ะ หรือว่าจริงๆแล้วโลกของเราจะมีมังกรจริงๆนะ เฮ้ย มังกรบินผ่าน รู้นี่ยัง มังกร พญานาคมีจริงไหม เราอาจจะไม่สามารถตอบคำถามแบบฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็พอจะสามารถอธิบายได้ว่าทำไมแต่ละวัฒนธรรมถึงมีตำนานงูยักษ์คล้ายๆกันอยู่ อย่างแรกเลยนะคะ ด้านจิตวิทยาค่ะ ด้วยสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยที่กลัวงูและจากจิตใต้สำนึกนะคะ ที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นว่างูเนี่ยเป็นสัตว์ที่อันตราย และด้วยความกลัวเหล่านั้นผสมกับจินตนาการค่ะ มนุษย์จึงเกิดการแต่งเสริมเติมแต่งค่ะ ให้กลายเป็นตำนานงูยักษ์อย่างเช่นมังกรหรือว่าพญานาคนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ความเข้าใจผิดเพราะขาดความรู้ค่ะ ในอดีตนะคะ มนุษย์เรายังมีความรู้ไม่มากพอ ที่จะอธิบายซากสัตว์หรือว่ากระดูกสัตว์ที่พบเห็นได้ จึงอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะ เวลาที่เจอกระดูกสัตว์คล้ายงูว่าเป็นมังกร เช่น กระดูกของไดโนเสาร์ กระดูกงูยักษ์โบราณเป็นต้น และการแพร่กระจายของตำนานข้ามวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งการที่มนุษย์นะคะ เดินทางติดต่อค้าขายในยุคโบราณค่ะ ก็มักจะเอาตำนานมังกรหรือว่าพญานาคของพื้นที่ตัวเองเนี่ยไปเล่าสู่กันฟังค่ะ นั่นจึงทำให้เกิดแต่ละวัฒนธรรมที่มีตำนานคล้ายๆกันนั่นเองค่ะ รู้นี่ยัง